เลี้ยงง่ายโตไวราคาถูกได้เยอะ ใครที่กำลังมองหาตัวช่วยในการให้อ็อกซิเจนเสริมกับน้องปลาวันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมาบอกครับ หลังจากที่รอคอยกันมาอย่างแสนนานในที่สุดผมก็หามันจนเจอแล้วครับ จะเป็นสาหร่ายหางกระรอกนั่นเองครับผม เพราะว่าช่วงนี้ผมลองหาใน Shopee ดูแล้ว คือมันแบบโอ้โหหมดแทบทุกร้านเลยครับ แล้วก็เจออยู่ร้านหนึ่งที่เขาขายอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox แล้วก็เอาลงในตู้ของน้องปลากันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าผมว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้าง กล่องก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับผม นี่ โอ้โห นี่เลย คือเขาแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำมานะครับ คือมาเป็นแบบนี้เลยครับ ดูดิ โอ้โห สามร้อยกรัมครับผม เป็นแบบว่าปลอดสารพิษเลยเขาเลี้ยงเองนะครับ ราคาแค่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับผม สามร้อยกรัมได้โคตรโคตรเยอะเลยครับ ดูดิ โอ้โห ดูดิ เยอะมาก สามร้อย กรัม แสดงว่าที่ผ่านมาที่ผมซื้อไม้น้ำมาจาก Shopee ในราคา สิบห้า บาท สามสิบ บาท แสดงว่าแบบนั้นอ่ะอาจจะค่อนข้างแพงครับผม เพราะว่าเราได้มาแค่แบบว่าไม่กี่ไม่กี่ผู้ใช่ไหมครับ ไม่กี่แบบไม่กี่ต้นน่ะประมาณ ห้าหก ต้น แต่ว่าอันนี้ โอ้โห สามร้อย กรัม เยอะมาก คือก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อที่สวนจตุจักรมาครับผม ไอ้สาหร่ายหางกระรอกนี้ แต่ว่าผมเอาไปใช้ในบ่อข้างล่างใช่ไหมครับ ผมเลยไม่อยากมาปนกัน อันนั้นผมซื้อมาประมาณ สามสิบ บาทเหมือนกัน แต่ว่าผมได้มาประมาณหนึ่งกระถางครับ ซึ่งอันนี้ สามร้อย กรัม โอ้โห สามสิบ บาท เหลือเชื่อ โคตรเยอะเลยครับ สั่งจาก Shopee มา สั่งจากร้านบ้านไร่ทำเลทองเกษตรอินดี้ โอ้โห นี่ครับ คือแบบเยอะมากเว้ย แล้วก็ราคาถูกมาก ก็เดี๋ยวอันดับแรกผมจะมาเปิดกันก่อนเลยครับผมว่าตอนนี้น้องเป็นยังไงกันบ้าง คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะจะต้องแบบใส่มาให้มันมีน้ำหรือเปล่า หรือแบบไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้ เพราะว่าเขาจะส่งไวไง อันนี้ผมไม่มีความรู้ ถ้าเกิดใครมีความรู้บอกผมทีว่ามันจะต้องแบบตอนจัดส่งจะต้องมีน้ำนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โคตรเยอะอะ ผมไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เนี่ย สามร้อย กรัม คือตอนแรกที่ผมเห็น สามร้อย กรัม ผมก็คิดว่าอาจจะสักแบบกำมือนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่แม่งแบบ โคตรเยอะ สามร้อย กรัม แล้วผมก็ได้ทำการนี่ครับ เตรียมน้ำใส่ด่างทับทิมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่เราจะได้ฆ่าเชื้อกันก่อน คือเราไม่ชัวร์อยู่แล้วว่าแต่ละร้านแต่ละฟาร์มเนี่ยเขาเลี้ยงมาแบบไหน ถึงทางร้านเนี่ยเขาจะบอกว่ามันแบบปลอดสารพิษก็จริงครับ แต่เราไม่ชัวร์เราก็ต้อง safe ไว้อีกขั้นหนึ่งครับผม มา ลุยกันเลย โอ้โห เยอะมาก โอ้โห ดูดิครับ โคตรเยอะ แล้วแบบคุณภาพต้นดีด้วย คือแบบต้นใหญ่ๆยาวๆเลยครับ สามารถเจริญเติบโตได้แน่นอน ดูดิ ดูดิครับ โอ้โห อย่างแจ่ม ใส่ลงไปเลยครับ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ สามสิบ บาทว่ะ รวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็น เจ็ดสิบห้า บาทครับผม ค่าจัดส่งอีก สี่สิบห้า บาท ตอนแรกผมก็งงเว้ย ทำไมค่าจัดส่งมันแพงจังวะ สี่สิบห้า แต่พอมาเป็นถุงแบบนี้ผมไม่งงแล้วครับ เพราะมันเยอะจริง โอ้โห คือแบบ เยอะมาก ผมจะมาอัปเดตให้นิดนึงนะครับ คือครั้งที่แล้วที่ผมสั่งไม้น้ำมาใช่ไหม แล้วผมรีวิวไป แล้วคราวนี้ผมก็เลี้ยงมาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วแล้วผมมาดูในตู้ของปลาหางนกยูงของผมใช่ไหมแล้วปรากฏว่าผมเจอหอยครับผมตัวเล็กๆเลยนิดนึงมันเกาะอยู่ตรงตู้ของผมเว้ยเกาะอยู่ตรงแบบว่ากระจกผมก็เลยรีบเอาออกแสดงว่าครั้งที่แล้วที่ผมแบบว่าแช่ด่างทับทิมไปอ่ะมันฆ่าไม่ตายครับคือมันแบบว่าอาจจะมีไข่ติดอยู่แสดงว่าทุกครั้งอ่ะที่เราได้มาเราจะเป็นจะต้องแช่ด่างทับทิมให้มันนานกว่านี้หรืออาจจะต้องแรงกว่านี้ครับผมเพราะว่าพวกไข่เนี่ยมันไม่ยอมตายแต่ทางที่ดีผมคิดว่าเราควรจะต้องแช่ให้นานกว่านี้แล้วก็จะต้องใส่ด่างทับทิมให้มันเข้มกว่านี้ครับผมเพื่อป้องกันปลาของเราอันนี้เราก็ต้องแบบว่าใส่ด่างทับทิมเข้มขึ้นมานิดนึงครับผมแล้วก็แช่นานกว่าเดิมครั้งที่แล้วผมแช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแช่สองชั่วโมงไปเลยครับเออแบบเต็มๆไปเลยเพื่อให้เขาแบบว่าขจัดกันแบบเต็มที่เลยเพราะว่าครั้งนี้ผมสั่งมาเยอะด้วยสามร้อยกรัมเยอะมากโอ้โหไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวพามาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือผมก็กำลังแช่อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหน่อยว่าใส่ด่างทับทิมเข้มแค่ไหนเนี่ยคือผมใส่เยอะมากแบบดูดิดูสีเข้มมากครับเพราะว่าเราได้มาเยอะไงแล้วผมก็ไม่อยากให้มันแบบมีโปรโซมปรสิตอะไรเข้ามาปนไงเราก็ต้องแบบใส่เยอะๆหน่อยเนี่ยครับเจอแมลงอะไรไม่รู้ติดมาเห็นปะ ตัวขาวๆเนี่ย แมลงอะไรไม่รู้อ่ะเด้งๆอยู่เนี่ยครับเออดีแล้วที่แบบเราฆ่าเชื้อกันก่อนครับป้องกันไม่ให้น้องปลาของเราป่วยก็เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้สองชั่วโมงนะครับผมให้เขาฆ่าชงฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปลงในตู้ของปลาหางนกยูงของเรากันนะครับก็เดี๋ยวไว้หลังจากสองชั่วโมงเรากลับมาเจอกันอีกรอบนึงครับผมไปโอเคครับตอนนี้ครบสองชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหตุผลที่ทำไมผมต้องตามหาเจ้าสาหร่ายหางกระรอกนี่แบบเยอะมากเลยเพราะว่าผมอ่ะไปเจอรูปในอินเทอร์เน็ตมาเว้ยไปเจอรูปแบบว่าฟาร์มของแบบเมืองนอกเนี้ยเขาใช้แบบสาหร่ายหางกระรอกเลี้ยงอยู่ในตู้ปลาหางนกยูงแล้วมันสวยมากคือมันเลื้อยขึ้นมาแบบตามตู้อะไรเงี้ยเอาไว้สัก สองถึงสาม เส้นนะผมแล้วคือมันแบบเฮ้ยมันดูแบบเออสวยงามแล้วติดไฟหน่อยดูธรรมชาติดูแบบเออให้ออกซิเจนน้องปลาได้ดีมีที่หลบให้ลูกปลาอะไรเงี้ยผมเลยอยากได้มากแล้วครั้งที่แล้วคือผมสั่งไปแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมครั้งนี้ก็คือแบบได้ตามที่ผมต้องการแล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะทำการเอาสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยลงไปตกแต่งในตู้ปลาหางนกยูงกันนะครับไปก็จะเป็นตู้ลูกปลาสามตู้นี้นะครับที่เราจะเอาไปตกแต่งกันแต่ว่าด้านนี้มันย้อนแสงนิดนึงครับอาจจะมองไม่ค่อยสวยหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาอันนี้ลงก่อนแล้วกันครับนี่ผมคิดว่ามันน่าจะโตได้นะ ผมก็ใส่ลงไปเลยเพราะอันนี้ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วด้วยนะครับทีมโอเคผมจะใส่ไปไม่เยอะนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันโตเร็วมากครับใส่ไปนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็โตแล้วนี่ครับต่อมาเป็นอันนี้ ใส่ไปต้นละนิดหน่อยแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ในแบบว่าพวกแม่ปลาข้างนอกครับ อ่าอันนี้ค่อนข้างใหญ่หน่อยครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้สวยงามนะเอาแค่นี้แล้วกัน นี่เท่านี้ครับใส่ไปลูกปลามีที่แอบหน่อยนี่ครับใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยแต่ว่ามันจะลอยๆหน่อยครับที่ผมเห็นในต่างประเทศอ่ะคือเหมือนกับว่าเขาจะใส่กระถางหรือไม่ก็แบบผูกกับหินไว้แล้วปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นมาครับเดี๋ยวผมอ่ะค่อยหาหินหากระทงกระถางเงี้ยมาใส่ให้เขาเขาจะได้แบบเลื้อยๆขึ้นมาสวยๆถ้าเกิดวางลอยๆแบบนี้มันไม่ค่อยสวยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็จะเป็น feel แบบนี้แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในกระถางอ่ะมันก็จะเลื้อยขึ้นมาเหมือนกับอันก่อนของผมอันนี้ครับอ่ะมันก็จะเป็นแบบ feel ประมาณนี้ที่มันจะแบบเลื้อยขึ้นมา อ่ามันก็ค่อนข้างสวยครับแล้วตอนนี้คือสาหร่ายหางกระรอกเราเหลือเยอะมากเลยผมก็จะกระจายให้ไปอยู่ในทุกตู้เลยแล้วกันมีอันนี้ครับใส่ตู้นี้เลยแล้วกันปึ๊บต่อมาก็เป็นอันนี้ครับไปในนี้เลยอันนี้ลูกปลาค่อนข้างเยอะครับตู้นี้นี่ลูกปลาบานเลยออกซิเจนผมก็เปิดไม่ค่อยแรงมากด้านนี้ไปก็ช่วยได้เยอะครับแล้วตรงนี้คือใกล้แดดเห็นไหมแดดส่องมาปุ๊บก็คือเข้าเลยทุกตู้ฝั่งนี้ โดนแดดอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับอ่าใส่ไปใส่เยอะๆได้นะจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่าเพราะว่ามันแบบไม่ได้มีข้อเสียอะไรมันช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้น้องปลาใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ให้น้องปลามีที่หลบด้วยใส่เยอะเลยแล้วกันถ้าอยากให้สวยคือผมต้องใส่กระถางจริงๆแหละมันจะได้เลื้อยไปมันก็จะได้เหมือนกับ reference ที่ผมดูมาถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนี่บานเลยใส่ในตู้พ่อแม่พันธุ์ด้วยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ลงไปในนี้เลยลูกนี่ครับก็จะอยู่กันอย่างละนิดอย่างละหน่อยอันนี้ก็จะเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดสมมตินะอ่าเดี๋ยวผมลองเอามันอยู่ใต้น้ำดูแล้วกันสมมุติถ้าเกิดเอาอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะเป็น feel นี้เห็นไหมครับมันจะแบบเป็นต้นเลื้อยขึ้นมามันจะสวยงามมากเว้ยเออเดี๋ยวผมค่อยหาโอกาสเอาหินหาแต่ผมต้องไปหาหินก่อนหินมันหายากบ้านผมไม่ค่อยมีหินต้องไปหาซื้อมาหากระทงกระถางเงี้ยให้มันสวยๆหน่อยแล้วก็นำมาติดเอามาพันครับผมจะใส่ในไหนดีวะเพิ่มไปตู้นี้ก็เยอะตู้นี้ก็มีสองสามต้นแล้วตู้นี้แล้วกันตู้ลูกปลาครับ ใส่ลงไปนิดหน่อยนี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ไปในลูกปลาเพิ่มแล้วกัน ผมคิดว่ามันยังลงได้อีกครับโอเค สามารถลงได้เต็มที่เลยแบบนี้ลงแม่งเลยเยอะๆเนี่ยแหละโอ้โหดูดิ ให้ดูความสวยงามเนี่ยมันแบบเลื้อยขึ้นมาจะเป็น feel นี้เลย โอ้โห ไปเนี่ยครับลูกปลาก็จะมีที่แอบเพิ่มเติมแล้วออกซิเจนในน้ำก็จะเยอะมากเพียงพอต่อน้องปลาทุกๆตัวแล้วครับดูดิ นี่ อันนี้ก็ใส่ไปนิดหน่อยครับดูหน่อยนี่เป็นอย่างนี้ครับ อ่าอันนี้ก็ขุ่นหน่อยโดนตะไคร่เยอะ แล้วก็มีในนี้เดี๋ยวผมเพิ่มในนี้อีกนิดนึงดีกว่าครับอ่ะใส่ไปในนี้เลยแล้วกันยังเหลือเยอะว่ะโอ้โห ใครจะสั่งมาสามร้อยกรัมก็ดูดีๆนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้มีบ่ออะไรเงี้ยคุณก็หาที่ใช้ยากหน่อยแล้วผมก็ไม่อยากทิ้งเขาด้วย ก็เดี๋ยวผมต้องเอาไปลงใส่บ่อข้างล่างแหละดูทรงแล้วเนี่ยมันเยอะเกินอันนี้ผมก็ต้องใส่ให้พวกนี้แล้วกัน นี่ครับเพราะว่าอันเนี้ยออกซิเจนก็มีอยู่แรงอยู่ครับแต่ว่าผมก็ใส่ไปเพิ่มเติมให้เขาแบบมีที่หลบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นประมาณนี้แล้วก็ส่วนที่เหลือนะครับผมเอามาใส่ในแบบว่าพวกปลาที่โตขึ้นมาหน่อยครับนี่ใส่ไปเยอะเลยเพราะว่าน้องปลาค่อนข้างหลายตัวครับออกซิเจนก็มีอยู่แต่ว่าเพิ่มให้น้องเข้าไปครับแบบนี้ นี่ครับแล้วก็มีอีกสองอันนี่ครับกระมังนี้ผมก็ใส่ไปครับก็ค่อนข้างสวยงามนะเห็นปะแล้วก็โดนแดดดีด้วยตรงนี้แล้วมีกระมังนี้อีกครับ แล้วก็บอแบแล้วนี่ครับเห็นไหมน้ำดำๆเลยเฮ้ยทุกคนคือพอดีว่าผมไปเจอกระถางมาเว้ยมันเหลืออยู่อันนึงครับแล้วผมก็เอาไอเนี่ยหนังยางมาด้วยนึงเนี่ยผมกะว่าผมจะลองผูกแล้วก็สาธิตเป็นตัวอย่างอันนึงให้ทุกคนดูดีกว่าว่าไอที่ผมเห็นแบบในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนเมื่อเราแบบว่าผูกเขาไว้กับตรงพื้นแล้วแล้วมันแบบว่าเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ยไปดูกันดีกว่าครับปะก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นตู้นี้แล้วกันมันค่อนข้างแบบว่าสว่างหน่อยครับแต่ผมไม่รู้ทำถูกวิธีป่ะนะผมเอาหนังยางผูกอะปกติแล้วมันต้องใช้อะไรผูกผมไม่แน่ใจ ผมลองจุ่มดูนี่ เฮ้ยโอเคมันอยู่ได้ครับมันไม่ต้องใช้หนังยางเลยผมยัดยัดเข้าไปเฮ้ยดูดีขึ้นนะผมว่าดูดีขึ้น กว่าผมจะหาซื้อมาได้โคตรนานพอผมได้มาก็โอ้โหตกใจมากเพราะมันเยอะจัดไปแต่ก็ถือว่าเยี่ยมครับคุณภาพดีเพราะผมลองดูแล้วต้นเนี่ยมันก็แบบค่อนข้างสวยงามแข็งแรงใช่ไหมแล้วก็ได้เยอะมากเลยคือซื้อมาสามสิบบาทสามร้อยกรัมอันเดียวผมใช้ได้ทั้งบ้านเลยอะถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบว่าเฮ้ยไม่อยากใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงไม่อยากใช้ปั๊มลมอย่างเงี้ยกลัวเสียงดังสามารถซื้อสาหร่ายหางกระรอกมาใส่เลี้ยงได้เลยครับเพราะว่าหนึ่งคือมันโตง่ายเว้ยสองคือราคาถูกสามดูแลง่ายคือคุณไม่จำเป็นจะต้องมีหินไม่จำเป็นจะต้องมีดินมีทรายมี ซี โอ ทู อย่างเงี้ยมันสามารถโตได้เลยแล้วก็คือมันใช้แสงแดดค่อนข้างน้อยด้วยครับขอแค่แบบวันนึงโดนแดดสักนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็สามารถโตและแพร่ขยายได้เร็วมากพวกนี้คือมันแบบคุ้มจริงๆครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ